วันนี้6 นาทีกว่าเนาะ ทีนี้ยิ่งต้องเป็นพระพุทธเจ้าใหญ่เลย เพราะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์แชมป์พูดว่า แม้แต่การฆ่ายุงตัวเดียวเนี่ยก็ไม่เหมาะสมต่อการเข้าสวรรค์นิรันดร์ของพระเจ้า ดังนั้นยิ่งต้องเป็นพระพุทธเจ้าใหญ่เลยยิ่งต้องเป็นหลักคำสอนหรือหลักพุทธศาสนาใหญ่เลยเพราะอะไรเพราะทุกคนเมื่อทำเลวทำชั่วแล้วสามารถแก้ไขการกระทำของตัวเองได้ในปัจจุบันสำรวมระวังไม่กลับไปทำอีกเริ่มต้นในการนับหนึ่งใหม่ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปสามารถเข้าสู่สวรรค์ได้นี่คือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเลยดังนั้นการฆ่ายุงตัวหนึ่งไม่ใช่ขึ้นสวรรค์ดอนเนี่ยสุดท้ายมันเป็นความบกพร่องแสดงว่าอะไรพระเจ้าก็มีอัตตาตัวตนมีกิเลสตัณหาที่จะลงโทษต่อบุคคลนี้เอาง่ายๆแค่เรามีลูกเรายังไม่อยากจะลงโทษลูกเราเลยด้วยซ้ำเวลาเราทำผิดแต่พระเจ้ากลับลงโทษลูกของตัวเองที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนตาบอดจูงคนตาบอดแต่อาจารย์เชื่อมั่นว่าในหลักคำสอนพระเจ้าไม่ใช่หลักของการตาบอดจูงคนตาบอดเพราะอาจารย์เชื่อมั่นว่าหลักคำสอนพระเจ้าเป็นหลักสัจจะความจริง ความจริงของพระองค์เนี่ย พระองค์ทรงทุกอย่างเนี่ยกลับเข้ามาหาเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นหลักเหตุหลักผลทั้งสิ้น สิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นผลของการกระทำ แต่อย่างทุกคนเนี่ยก็พยายามจะดึงกลับเข้าไปอะไรมันต้องมีคนที่เหนือกว่าอาจารย์ถามว่าถ้าทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกันหมดอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าทุกคนเกิดวันจันทร์แล้วคนวันจันทร์ทุกคนต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันอันนี้เป็นตรรกะที่ผิดมาก ถ้าเอาคนเกิดวันจันทร์ทุกคนแล้วต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันแล้วไปยืนตากฝนทุกคนต้องไม่ป่วยแต่ความเป็นจริงในโลกมันเป็นแบบนั้นไหมล่ะไม่เป็นนั่นคือตรรกะที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเองว่าถ้าทุกคนใช้ตรรกะความเพียรความตั้งใจลงมือกระทำแล้วทุกคนต้องประสบความสำเร็จเหมือนกันนั่นไม่ใช่หลักสัจจะความจริงของโลกสัจจะความจริงของโลกคืออะไรใครทำแบบไหนได้แบบนั้น คำถามคือเอาคนเกิดวันจันทร์ทุกคนไปยืนตากฝนทุกคนต้องป่วยไหมไม่ป่วยเพราะอะไรไอ้คนนี้ดูแลสุขภาพตัวเองดีไอ้คนนี้อาหารการกินดีไอ้คนนี้แข็งแรงมากไอ้คนนี้ป่วยบ่อยไอ้คนนี้กระสอบกระแสเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยเหล่านั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องได้เหมือนกันหมดอันนี้ผิดหลักมันไม่ใช่ตรรกะและเหตุผลตามหลักคำความเป็นจริงของโลกนั่นถ้าเราบอกว่าคนประสบความสำเร็จทุกคนมีอำนาจเหนือกว่านั้นมีอำนาจเหนือกว่านั้นแสดงว่าเขาไม่ยอมรับความสำเร็จด้วยการกระทำของตัวเองอันนี้เรียกว่าอะไรอยู่บนหลักความเชื่อและไม่ใช่หลักความจริงเราทำเราต้องได้ผลการกระทำนั้นเราเก่งเราต้องยอมรับว่าเราเก่งไม่ใช่คนอื่นมาเก่งเหนือเราเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนลงมือกระทำไม่มีอำนาจเหนือกว่าถ้าบอกว่าทุกคนมีความขยันหมั่นเพียรเหมือนกันหมดต้องได้ประสบความสำเร็จเหมือนกันหมดคำถามเอาทุกคนมานั่งอ่านหนังสือเล่มเดียวกันชั่วโมงเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันครูคนเดียวกันคำถามมันจะสอบได้เหมือนกันไหมคะแนนต้องเท่ากันไหมไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะแต่ละคนมีความรู้ความสามารถการจดการจำการเข้าใจได้เร็วได้ช้าต่างกันหมดเพราะอะไรความสามารถของเขาเองต่างกันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นเหตุเป็นผลว่ามันไม่มีใครอะไรโดนบันดาลอยู่เหนือเขาสำเร็จได้เพราะอะไรเขาเก่งกว่าคนอื่นเขาเหนือกว่าคนอื่นเขาประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นเขามีเหตุปัจจัยได้มากกว่าคนอื่นเขามีความสามารถอยู่เหนือกว่าคนอื่นเขาจึงสามารถทำให้ตัวเองเดินไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่มีใครในโลกประสบความสำเร็จโดยบอกว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังแล้วไปพูดดลบันดาลให้เขาประสบความสำเร็จไม่มีเขาประสบความสำเร็จเพราะการกระทำของเขาเพราะความเก่งของเขาดังนั้นถ้าจะบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำให้เขาสำเร็จเวลาเขาไปบรรยายในที่ใดในการไปสอนธุรกิจแก่ใครเขาต้องบอกว่าอ๋อไม่มีวิธีอะไรหรอกวิธีเดียวของเขาคือพระเจ้าเป็นคนดลบันดาลให้เขารวยเขาจะไม่สามารถลำดับการประสบความสำเร็จในชีวิตเขาได้เพราะไม่มีสิทธิ์พูดว่าอ๋อเพราะเขามีความสามารถแบบนี้เขาต้องศึกษาหนังสือเล่มนี้เพราะเขาไปสร้างเหตุปัจจัยแบบนั้นแบบนี้ตัดทิ้งเลยเพราะอะไรพระเจ้าช่วยเขาเพราะไม่มีสิทธิ์ลำดับเหตุการณ์ว่าเขาประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะไม่มีความน่าเชื่อถือในเรื่องนี้เลยเพราะอะไรพระเจ้าเป็นผู้ดลบันดาลเขาแต่เพียงผู้เดียว
สิ่งที่อาจารย์สอนอย่างที่ผมบอกครับในพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อประกอบออกมาความเชื่อสำแดงออกมาเป็นการกระทำ ผมไม่ได้บอกว่าเชื่อในพระเจ้าและทุกประเทศจะเจริญเหมือนอิสราเอลไม่ใช่ ความเชื่อในพระเจ้ายังมีหลักการที่เราจะประกอบ การกระทำบนโลกใบนี้และครอบครองบนโลกใบนี้ ฉะนั้นในสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าอาจารย์เคยบอกว่าคนต่างชาติเขาไม่เห็นจะเชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องที่อยู่สูงกว่าเขาไม่จริงประเทศที่เจริญกว่าเราอเมริกางี้ เกาหลีใต้งี้หลังจากเกิดสงครามเขาเปลี่ยนมาเป็นประเทศคริสเตียนมาเป็นคริสเตียนบ้านเขาเจริญไวกับเราสิงคโปร์นี่ก็ประเทศคริสเตียน แปลว่าอะไรครับผมไม่ได้บอกว่าเชื่อพระเจ้าแล้วนอนอยู่บ้านไม่ทำอะไรอันนั้นก็โง่เกินไป แต่ผมกำลังจะบอกว่าการทำงานหนักอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าจะการันตีความสำเร็จถ้าอาจารย์เอาเรื่องเหตุปัจจัยว่าเหตุปัจจัยมัน work เท่านั้นสิ่งที่อยู่สูงกว่าเราไม่มีการดลบันดาลไม่มีการที่จังหวะชีวิตไม่มีคำว่าโชคเข้าข้างแปลว่าถ้าคนจะใช้สมการเหตุปัจจัยทำงานหนักต้องรวยทุกคน อาจารย์เคยเห็นคนเก่งที่ไม่รวยไหมครับ จะรวยแล้วก็โดนโกง พอประสบความสำเร็จปุ๊บเจอช่วงชิงเพราะอะไรครับเพราะดวงมันซวยเพราะมันมีปัญหาในชีวิต มันมีเหตุปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ที่อยู่สูงกว่าเรา ถ้าคนที่เป็นประเทศมหาอำนาจเขายังรู้จักอำนาจนั้นที่อยู่สูงกว่าเรา มีผู้ที่ประทานชีวิตให้กับเราแล้วประเทศเขาเจริญอาจารย์ไม่สามารถบอกได้ว่าพวกนั้นงมงายต้องเหตุปัจจัยการกระทำเท่านั้นเพราะทุกคนที่ทำงานหนักก็ไม่ได้แปลว่าจะรวยทุกคน ผมขอ พูดนะครับเพราะผมรู้ว่านี่เราก็ยืดเยื้อยืดเวลากันมายาวแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และ ถ้าพระเยซูเป็นพระผู้ไถ่บาปได้จริงๆ ตามคำทำนาย377ข้อคนที่ฟังในค่ำคืนนี้หากคุณเคยทำแท้งคุณเคยทำบาปคุณเคยเป็นคนขี้ขโมยคุณเคยทำผิดมามากมายทำให้พ่อแม่ร้องไห้คุณไม่ต้องกลับไปเกิดเป็นเปรตคุณไม่ต้องชดใช้เวรกรรมในบาปที่คุณทำ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคุณ และพระเจ้าต้องการที่จะยกเอาบาปผิดออกไปจากชีวิตของคุณ และไม่จดจำความผิดบาปของคุณ ให้เห็นภาพการที่มีพระผู้ไถ่ในชีวิตเนี่ยมันเล่นง่ายและมันดีอย่างไร ถ้ามีผู้ชายสองคน จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคุณ โจทย์คือคุณกำลังแบกข้าวสารหนักๆอยู่บนหลัง ผู้ชายทั้งสองคนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอคนแรกบอกเดี๋ยวฉันจะสอนแบก เปิดหนังสือแบบนี้นะใส่รองเท้ายี่ห้อนี้นะถ้าเมื่อยไหล่ซ้ายย้ายข้าวสารมาอยู่ไหล่ขวานะสอนวิธีการมากมายเลยและสุดท้ายก็บอกว่าบ๊ายบายตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแบกต่อไป กับผู้ชายคนที่สองเดินมาจ้องมองคุณด้วยความรักคุณแบกไหวไหมปวดหลังไหมถ้าหนักมาเราแบกให้เพราะเรามีกำลังมากกว่าท่าน ผู้ชายคนแรกคือพระพุทธเจ้าครับสอนดีครับน่าฟังสุดท้ายต้องรับกรรมเอง สอนให้ใช้เวรใช้กรรมสุดท้ายไปตามเวรตามกรรมเอง แต่หลักการของพระเจ้าคือพระเจ้าส่งพระคริสต์เป็นพระผู้ไถ่มาใช้เวรใช้กรรม สิ่งที่เราหนักและแบกไม่ไหวพระเจ้ายกออกไปและพระองค์ประทานของขวัญแห่งชีวิตนิรันดร์ให้กับเราเพราะอะไรเพราะรัก เพราะพระเจ้ารัก ตามคอมเมนต์เนี่ยคนมานั่งหัวเราะเอ้ยพระเยซูนู่นนี่นั่นผมจะบอกความจริงนะครับถ้าคุณเคยทำบาปคุณไม่รอดด้วยบาปด้วยการปฏิบัติธรรม คุณจะตามคนตื่นธรรมตามไปเลยครับคุณจะนั่งปฏิบัติไปเลยครับปลายทางคุณต้องไปอยู่หน้าไฟนรก แต่ถ้าคุณกลับใจเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์พระเยซูบอกว่า พระองค์เป็นหนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตถ้าจะแบกเองก็แบกต่อไปแต่พระองค์บอกว่าเราเป็นพระผู้ไถ่ที่รับบาปเวรกรรมออกไปจากมนุษย์ เพียงแค่เราถ่อมใจและกลับใจเข้ามาหาพระเจ้าผู้สร้างเรา กรรมเกิดจากชาติถ้าไม่มีชาติแรกทำกรรมแรกไม่ได้ คุณยังตอบผมไม่ได้เลยว่าชาติแรกมาจากไหนชาติแรกมันเกิดเองไม่ได้เหมือนลิ้นชักที่อยู่ดีว่างเปล่าแล้วมีเงินอยู่ในนั้นล้านหนึ่งไม่ได้มันต้องมีคนเอาชีวิตมาตั้งไว้ตามหลักการเหตุปัจจัยที่อาจารย์เหมือนจะดูมีเหตุผล แปลว่าเหตุปัจจัยคือพระเจ้าที่เป็นคนสร้างถ้าเราจะกลับไปหาพระเจ้า เราไม่ใช่แสวงหาทางหลุดพ้นโดยปัญญาเล็กๆน้อยๆสมองหนึ่งก้อนโลกว่าในหัวของเราว่าเราจะไปหาพระเจ้ายังไงแต่เราต้องถามพระเจ้าว่าพระเจ้าพระผู้สร้างมีทางไหนไหมที่ลูกสามารถกลับคืนสู่พระองค์ได้ไม่ต้องตกนรกบึงไฟ พระเจ้าบอกว่าทางนั้นทางเดียวคือทางขององค์พระเยซู ทางนั้นแห่งการรอดบาปคือทางขององค์พระเยซู และผู้ใดก็ตามที่กลับใจเข้ามาหาพระเยซูคริสต์เมื่อคุณกลับใจเข้ามาหาพระองค์พระองค์จะเยียวยาชีวิตคุณ พระองค์จะรักษาชีวิตคุณ ผมเคยติดยาผมเคยเกเรผมเคยเจ้าชู้ผมเคยทำเรื่องชั่วมาและผมเคยมีชีวิตที่สิ้นหวังผมเกิดในครอบครัวที่สอง เมื่อผมกลับใจเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าเยียวยาหัวใจที่ชอกช้ำของผมให้ผมหายดี ทุกวันนี้ผมไม่ต้อง ไปบวชเหมือนที่ผมเคยไปไม่ต้องไปนั่งสมาธิเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ชั่วคราวแล้วก็กลับมาทุกข์ในบรรยากาศเดิมๆแต่ผมสามารถเผชิญปัญหาบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขเพราะผมรัก ผมมีลูกแล้วสองคนผมมีภรรยาแล้วผมจะรักเขาไปจนวันตายผมจะรักเขาแค่เป็นคนเดียวผมจะดูแลลูกผมให้ดีและผมก็จะเผยแผ่ธรรมและธรรมที่ผมเผยแผ่จากปากผมไม่ใช่เผยแผ่ให้คนเข้าใจและก็แค่ตื่นธรรม ถ้าตื่นธรรมแล้วต้องไปตกนรกเขาเรียกว่าหลับใน แต่สำหรับผมผมจะพูดทางแห่งความรอดว่ากลับใจมาเชื่อพระคริสต์และคุณจะได้เข้าสู่แผ่นดินของสวรรค์นิรันดร์เนี่ยจะบอกทุกคนนะครับบาปมันหนักอย่าแบกต่อไปเลยครับคุณก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ากิเลสมันเกิดขึ้นในใจตั้งอยู่และดับไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่จิตใจคุณเหมือนกับใจของคอมพิวเตอร์ที่ติดไวรัสมัน error อยู่ตลอดมันลงใต้อยู่ตลอด มันชั่วร้ายอยู่ตลอดมันที่พระเจ้าบอก แปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่สามารถสมบูรณ์ได้ด้วยความคิดไม่สามารถสมบูรณ์ได้ด้วยการกระทำของเรา คุณทุกคนที่ฟังอยู่คุณจำเป็นต้องเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วถ้าคุณอยากรู้จักพระเยซูคริสต์พระราม9ซอย57ผมทำโบสถ์อยู่ที่พระราม9ซอย57เข้ามาโลดทักเข้ามาในเพจไปด้วยแมนโลด หนูฟังอาจารย์เบียร์มาเยอะแล้วค่ะแต่หนูก็ยังไม่สามารถทำได้หนูไม่ได้เก่งเหมือนอาจารย์เบียร์เข้ามาหาพระเยซูพระเยซูช่วยท่านได้ หนูก็ยังติดเหล้าอยู่เข้ามาหาพระเยซูพระเยซูช่วยท่านได้ คนติดเหล้าไม่ใช่รู้นะครับว่าเหล้าไม่ดี คนเจ้าชู้ไม่ใช่ไม่รู้นะครับว่าครอบครัวจะแตกแยกคนติดพนันไม่ใช่ไม่รู้นะครับว่าจะหมดตัว บาปคนทำบาปรู้ทั้งนั้นว่าไม่ดีแต่มันทำไม่ได้ แต่พระเยซูคริสต์จะไถ่บาปคุณแล้วให้กำลังกับคุณเหมือนที่คนชั่วคนนี้ที่กำลังพูดกับคุณอยู่ได้กลับใจใหม่และมีชีวิตที่เป็นพรต่อสังคมได้ เชิญครับ
อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายหรือว่าของอาจารย์แชมป์เมื่อกี้เป็นอันสุดท้ายไปแล้วเนาะ
ผมได้เรื่อยๆอาจารย์จะตอบก็ได้ถ้าคนยังฟังกันอยู่ของอาจารย์คนยังอยู่อีกกี่คนเนี่ย
40,000
ต่อได้อาจารย์เพราะผมเชื่อว่าคน 40,000 มีใครบางคนที่เคยทำแท้งมาทำบาปมาชอกช้ำอยู่ หลักธรรมะทำให้เขาเข้าใจปัญหาแต่ยกปัญหาและเยียวยาปัญหาในหัวใจเขาไม่ได้พระเยซูเท่านั้นที่ช่วยเขาได้ ผมสามารถพูดไปได้เรื่อยๆจนกว่าคนจะ กลับใจมาหาพระคริสต์
เอา
คนที่เยาะเย้ยก็เยาะเย้ยต่อไปี
ยังไงเด๋ยวมันน่าจะต้องจบเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันยาวแน่เลย
ครับ
จะเอายังไงเนาะ
ครับ
เราอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วหรือว่าอาจารย์ต้องต่ออีกอันหนึ่งแล้วยังไงเนาะ
หรือว่าอาจารย์รอบนี้แล้วผมขอจบอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับอาจารย์
โอเคก็เดี๋ยวอาจารย์พูดรอบนี้แล้วก็เราปิดท้ายเนาะ
ครับ
โอเคจ้ะ ก็ สิ่งที่อาจารย์บอกสิ่งที่อาจารย์สอนตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนาะให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันมีอะไรดลบันดาลอยู่ในปัจจุบันอันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของอาจารย์นะถ้ามันมีอะไรบันดาลอยู่ได้พระพุทธเจ้าบอกว่าในโลกนี้จะไม่มีใครเสื่อมจากอะไรได้เลย แต่เพราะในโลกนี้มีการเห็นผิดเชื่อผิดหลงผิด เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีการดลบันดาลให้ชีวิตเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงหรือสามารถแก้ไขการกระทำเช่นการทำแท้มีคนมารับจบไม่ต้องแก้ไข หรือเราทำเร็วทำชั่วมีคนมารับจบไม่ต้องแก้ไขแล้วรอดพ้นได้เลย ถ้ามันง่ายขนาดนั้น การกระทำในโลกนี้ใครทำเร็วทำชั่วแค่ไหนก็สามารถทำได้ สุดท้ายแล้วการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตจะเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะสุดท้ายมีคนรับจบถ้าคนเลวคนชั่ว มันคิดได้แบบนี้ มันเห็นการสอนแบบนี้ มันก็มีโอกาสในการนำไปสู่ตรงนั้นได้ถ้าทุกคนเชื่อนะแต่เหตุปัจจัยมันไม่มีทางที่ทุกคนจะเชื่อได้เช่นไม่ใช่ทุกคนจะบวชเพราะสุดท้ายก็ยังมีคนมากมายที่มีกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งนั้น ถ้าคิดว่าการกระทำทุกอย่างเราไม่ต้องรับผลของการกระทำเลยแล้วเราสามารถมีพระเจ้ามีพระผู้ไถ่เนี่ยมาสามารถล้างไปได้หมด แล้วใครในโลกนี้ทำไมเรายังเดินสู่ความเสื่อมทำไมยังมีคนเป็นหนี้ทำไมยังมีคนทุกข์ทำไมยังมีคนร้องไห้น้ำตาไหลทำไมยังมีคนพลัดพรากผิดหวังทำไมยังมีสามีนอกใจประพฤตินอกใจกับสามีภรรยาทำไมเราทำสิ่งใดไว้ยังได้รับผลสู่สิ่งนั้นแม้แต่คนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ตามเขาก็ยังได้รับผลของการกระทำเสมอ ลองกลับมานั่งพิจารณาตัวเองดีว่าทุกวันนี้เรายังต้องรับผลของการกระทำตัวเองอยู่ไหมไหนบอกว่าในเมื่อพระเจ้ารับจบทำไมต้องรอไปรับจบหลังจากความตายทำไมไม่รับจบให้ตรงนี้เพราะอะไรเพราะสุดท้ายมันกลับมาที่อะไรการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองทำไว้ก็รับสิแล้วมันกำลังรับอยู่ด้วยตอนนี้คำถามคือเราย้ายศาสนาไปอยู่ศาสนาที่เชื่อพระเจ้าคำถามคือเรายังรับผลของการกระทำอยู่ไหมก็ยังรับอยู่ในเมื่อยังรับอยู่ทำไมถึงเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าไม่ต้องรับแล้วก็ในเมื่อมันยังรับอยู่ ทำไมเราถึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าการกระทำทางกายวาจาและใจของเราไม่ว่าจะเป็นความบาปความเลวความชั่วเรายังรับผลอยู่หมดเลยแต่ทำไมเราถึงเชื่อว่าอนาคตไม่ต้องรับผลแล้วเมื่อเราเชื่อไม่ต้องรับผลแล้วเมื่อเราเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ไม่ต้องรับผลแล้วทำไมถึงเชื่อแบบนั้น พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนตามหลักเหตุผลคือทำ ต้องรับแม้ไม่ได้รับในชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องรับแม้ไม่ได้รับในชาติหน้าชาติต่อๆไปก็ต้องรับเพราะอะไรมันเป็นผลของการกระทำแต่การส่งผลของกรรมมันมี3เวลาเวลาปัจจุบันเวลาถัดต่อไปเวลาถัดต่อไปอีกมันไม่ได้ส่งผลตามความสะใจหรือตามความพอใจของใครแต่มันส่งผลตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจของตนเอง ดังนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเราคิดว่าเราจะมีสวรรค์นิรันดร์แล้วมีคนสามารถล้างบาปให้เราได้เรากลับมาที่ตรรกะและเหตุผลตามความเป็นจริงก่อนว่าเฮ้ยอนาคตจะได้จริงเหรอในเมื่อปัจจุบันยังทำไม่ได้เลย เราจะเลือกเชื่อสามีภรรยาของเราว่าสามีภรรยาของเราเนี่ยเป็นคนดีแต่ตอนนี้มันกำลังเสื่อมจากเราไปด้วยการไปประพฤตินอกใจเรา แต่เรากลับมาบอกว่าเฮ้ยอนาคตข้างหน้ามันจะต้องเป็นคนดีแน่นอนแต่มันยังชั่วต่อหน้าต่อตาเราไม่ยอมเลิกกับเมียน้อยคำถามคือเราจะเชื่อมันในอนาคตได้ไหมเดี๋ยวฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันจะดีขึ้นอนาคตข้างหน้าฉันดีขึ้นแน่นอนเธอรอได้เลยอีก3 ปี 4 ปีข้างหน้าคำถามถ้าเรารอแล้ววันนั้นมันยังชั่วอยู่ ใครจะรับผิดชอบให้เรา ถ้าวันนี้เราเชื่อมั่นว่าจะมีพระผู้ไถ่บาปแล้วสามารถรับจบเหตุปัจจัยที่เรากำลังเดือดเนื้อร้อนใจในปัจจุบันได้คำถามเราเชื่อต่อไปเรื่อยทั้งที่ในปัจจุบันเรายังรับผลจากการกระทำไปทุกวัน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 แต่มีคนบอกว่าอนาคตนะอนาคตรอตายก่อนได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์แน่นอน ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นแล้ววันนั้นไม่มีสิ่งนั้นจริงเพราะไม่มีอะไรการันตีรับรอง 100% ได้มีแต่อาศัยความเชื่อว่าเชื่อว่าใช่เชื่อว่าใช่เชื่อว่าดีสุดท้ายแล้วเมื่อไปถึงตรงนั้นแต่ไม่มีว้าเหวเลยนะเหมือนเราโดนคุกทัวร์หลอกเขาหว่านล้อมทุกอย่างเชื่อได้ดีหมดเลยแต่วันหนึ่งเดินทางไปถึงสนามบินไม่มีตั๋วเครื่องบินรองรับเรียบร้อยเลยรับผลจากการกระทำต่อไปคืออะไรไปตั๋วเที่ยวบินนั้นไม่ได้เพราะอะไรไม่ปลอดภัยต่อไปเพราะเราไปเชื่อว่าสิ่งนั้นรับรองว่าสิ่งนั้นจะดีแก่เรา 100% ชัดเจน เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยกลับมาอยู่กับหลักความจริงอาจารย์ไม่ได้สอนเพื่อล้มล้างว่าพระเจ้าไม่จริงหรือพระเจ้าไม่ดีหลักคำสอนในคริสเตียนดีมากอาจารย์เคยเป็นมาก่อนเคยเป็นคริสเตียนมาก่อนและอาจารย์เคยรับเชื่อคริสเตียนมาก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเขารักกันเป็นเรื่องที่ดีมากมีให้กำลังใจซื้อขนมไปฝากกันคอยช่วยเหลือเวลาคนเบียดเบียนเดือดร้อนได้ยากอาจารย์ยอมรับทุกอย่างว่าคริสเตียนสอนทุกอย่างดีหมดไม่มีอะไรไม่ดีเลยก็อย่างที่ อาจารย์แชมป์บอกสุดท้ายแล้วปลายทางคือแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเช่นเดียวกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่อาจารย์กำลังพยายามสอนอาจารย์สอนเพื่ออะไรเพื่อให้คนยอมรับตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยการเกิดมันเป็นทุกข์การที่เรามีชีวิตทุกวันนี้มันเป็นทุกข์แต่ถ้าใครไม่เชื่อว่าการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้มันทุกข์แต่มีคนจะรับจบการกระทำของเราได้แล้วสามารถเปลี่ยนแปลงเราด้วยอำนาจของพระเจ้าเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนดีกว่าเดิมได้โดยไม่ต้องอาศัยการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองในการสร้างเหตุปัจจัยไม่เป็นไรเลยเราสามารถทำได้แต่ขอให้อะไรพระพุทธเจ้าเนี่ยแฟร์ที่สุดคืออะไรรู้ไหมพระองค์ทรงบอกว่าไม่ว่าเธอจะเชื่อในศาสนาใดแม้แต่เธอจะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงก็ตามก่อนตายขอให้เธอระลึกนึกถึงพระเจ้าเธอให้ได้ถ้าเธอระลึกนึกถึงพระเจ้าเธอได้แม้พระเจ้าเธอจะไม่มีจริงก็ตามแต่ถ้าเธอระลึกถึงคำสอนของพระเจ้าเธอได้มีจิตใจปีติยินดีขึ้นมาในพระเจ้าของเธอเธอจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ขอให้เธอนึกถึงพระเจ้าเธอก่อนตายนึกถึงพระเจ้าเธอให้แน่นแฟ้นเลยพระเจ้าเธอสอนอะไรพระเจ้าเธอบอกอะไรยึดพระเจ้าเธอไว้เธอจะรอดพ้นจาก การตายแล้วไปสู่ทุคติได้เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไม่เชื่อในพระพุทธเจ้าไม่เป็นไรขอให้ศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระเจ้าในศรัทธาในความเชื่อของเราต่อไปเชื่อมั่นไว้แล้วปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะพระเจ้าก็สอนถูกต้องก็สอนดีแต่แค่ปลายทางแตกต่างกันเท่านั้นเองแต่ขอให้เรายึดหลักคำสอนที่ถูกต้องที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้นได้ยึดไปเลยหลักคำสอนของพระเจ้าเป็นเรื่องดีมากแต่ใครต้องการยึดหลักคำสอนพระเจ้าก็ยึดเลยเหมือนกันปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าเช่นเดียวกันเพราะสุดท้ายมันต้องนำมาซึ่งอะไรการปฏิบัติตามคนศาสนาคริสต์ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าดีมากเลยปฏิบัติต่อไปแล้วทำให้ได้เพื่อแก้ไขชีวิตของตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วเราจะดีขึ้นจากหลักคำสอนของพระเจ้าเช่นเดียวกับคนพุทธปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ถ้าปฏิบัติได้จะดีมากแก้ไขชีวิตของตัวเองในการใช้ชีวิตสุดท้ายได้เพราะสุดท้ายแล้วก็คืออะไรการปฏิบัติตามเราก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยด้วยการสร้างเหตุปัจจัยการเดินตามคำสอนของศาสดาของตนทำให้ได้แก้ไขสันดานตัวเองให้ได้ด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตตามหลักคำสอนของแต่ละศาสนา ทำให้ได้มั่นคงอย่าหวั่นไหวต่อพระเจ้าอย่าหวั่นไหวต่อพระพุทธเจ้าอย่าหวั่นไหวต่อความเชื่อของตนเองแล้วตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองให้ได้ให้ดีกว่าเดิมให้ดีขึ้นเพื่อให้กลับมาเป็นคนดีในปัจจุบันแล้วชีวิตเราจะมีความสุขมากเราจะมีความสุขมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีจะเหลือความทุกข์แค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นขอให้ยึดในหลักคำสอนของพระเจ้าและยึดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าตามความเชื่อตามความศรัทธาของตนเองให้ดีแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นได้ตามหลักคำสอนนั้นอาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ
โอเคครับทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่เป็นคนดีได้ตลอดเวลา ดินสอจึงต้องมียางลบปากกาจึงต้องมีลิควิดคนที่เคยทำผิดจึงต้องมีพระเยซู และพระคัมภีร์ได้พูดไว้ชัดเจนแล้วว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่ง และพระเจ้าทรงเป็นเหตุปัจจัยที่คนพุทธอธิบายไม่ได้ ฉะนั้นพระเจ้าได้พูดว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาพระองค์พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเขาเลย ผมจึงขอฉวยโอกาสนี้นะครับใครก็ตามที่เป็นแม่ม่ายเป็นลูกกำพร้าติดยาติดเหล้าเคยทำแท้งคนที่กำลังชอกช้ำโดนทิ้งสิ้นหวังผมอยากจะบอกว่าความทุกข์บนโลกใบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสวนเอเดนตอนที่พระเจ้าเพิ่งสร้างโลก พระเจ้าสร้างโลกนี้มาอย่างสมบูรณ์แต่ความชั่วความจนความบาปการฆ่ากันอาบอบนวดหรืออะไรก็ตามที่มันชั่วร้ายในโลกอย่าโทษพระเจ้าครับมนุษย์มีเจตจำนงเสรีในการเลือกชั่วฉะนั้นถ้าคุณเคยทำบาปทำชั่วหรือคุณกำลังอยู่ในความบาปความชั่วตอนนี้และคุณสู้กับบาปไม่ได้ ผมอยากจะเรียกคุณทุกคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่ 40,000 กว่าคนหรือคนที่กำลังฟังในไลฟ์ผมอยู่ 7,000 กว่าคน 8,000 คน ถ่อมใจครับกลับใจเข้ามาหาพระเจ้า พระเจ้าได้มอบเส้นทางแห่งการไถ่คือผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ อย่าไปเลยครับนรก1วันนรกเท่ากับ9 ล้านปีโลก คนที่ตกนรกตั้งแต่ยุคนะฮะไทแรโนซอรัสเนี่ยทุกวันนี้ไม่รู้มันได้เวียนมาเกิดหรือยัง นรกมันยาวนานครับเวลาบนโลกใบนี้ช่างแสนสั้น ถ่อมใจและกลับใจเข้ามาเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์คนที่เจ็บป่วยที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่ที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล โทรเข้ามาในเพจ Bible Romance เราจะมีทีมงานอธิษฐานเผื่อท่านใครก็ตามที่ติดยาโทรเข้ามาเราจะอธิษฐานเผื่อท่าน เราไม่ใช่แค่สอนให้ท่านตื่นธรรมแต่เราสอนให้ท่านตื่นเที่ยง ไม่ใช่เที่ยงวันแต่เที่ยงคือพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ที่คุณเชื่อถือยึดมั่นและถือมั่นได้ แล้วโบสถ์ของเรานะครับ อยู่ที่พระราม 9 ซอย 57 นะครับมาเจอผมใครก็ตามที่มีคำถามเรื่องพระเจ้าเข้ามาหาผมใครก็ตามที่รู้ว่าคุณเรียนเยอะแล้วทางหลักทางฝั่งนั้นแต่คุณทำไม่ได้ด้วยกำลังของคุณคุณก็มาพึ่งพากำลังของพระเจ้าพระเจ้ารักคุณมากๆครับและผมอยากจะบอกว่าจริงๆชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราฉลาดหน่อย เราก็เล่นง่าย แต่ถ้าเราอยากปู๊หน่อยเราก็เล่นยาก ถ้าคุณจะเริ่มธุรกิจสักตัวหนึ่งเนี่ย พ่อมีมรดกให้คุณสัก10 ล้านในการเริ่มต้นธุรกิจมันก็ง่ายกว่าคุณไปเก็บเงินปากกัดตีนถีบเองถูกไหมครับ พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์เนี่ย ก็ให้ องค์พระผู้ไถ่ลงมาเพื่อช่วยคุณเพราะพระเจ้ารักคุณ แต่การที่คุณไม่ยอมรับพระเจ้าเพราะว่าคุณไม่ถ่อมไงคุณคิดว่าเดี๋ยวกูตนไปได้เมื่ออย่างตนกูเก่งกูดับทุกข์ได้กูวางตัวเป็นเจ้าของโลกกูเป็นเจ้าของกูกูเชื่อตัวเอง กูไม่รับใครให้ชีวิตเทวดาในอภัสระกูไม่เชื่อเป็นอจินตายหมดกูไม่รับว่ามีพระผู้สร้างถ้าเราปัดพระเจ้าออกไปเราก็กำลังยกตัวเองเป็นพระเจ้า ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องเราพระเจ้าเราก็กำลังบอกว่าฉันเป็นพระเจ้าของตัวฉันเองแล้วปลายทางคืออะไรครับ พินาศในนรกบึงไฟอย่าไปเลยกลับใจมาหาพระเยซูคน 40,000 กว่าคนคนที่กำลังดูอยู่กลับใจเข้ามาหาพระเยซู พระเยซูรักท่านและพระองค์นั้นได้มาตายบนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปให้กับท่าน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในค่ำคืนนี้และใครมีคำถามอะไรทักเข้ามาในเพจไบโรแมนส์ครับขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เบียร์ด้วยครับอาจารย์เบียร์ผมเสริมนิดนึงอาจารย์เบียร์รู้ไหมว่า คริสเตียนในประเทศไทยอ่ะรักอาจารย์เบียร์มาก และเขาอธิษฐานเผื่ออาจารย์เบียร์ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์เบียร์คิดว่าอาจารย์เบียร์เป็นคนตื่นธรรมแต่สำหรับพวกเราอาจารย์เบียร์คือคนที่เป็นลูกแกะหลงทาง ปากของอาจารย์เบียร์เนี่ยมีการเจิม เอา100 คนมาฝึกพูดเหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ยน้ำเสียงการพูดเขาไม่ได้มีพลังเหมือนอาจารย์เบียร์ ปากอาจารย์เบียร์มีไว้เพื่อสรรเสริญพระเจ้าและนำคนเข้าสวรรค์ ไม่ใช่นำคนให้เข้าใจแค่กรรมแล้วก็ต้องไปรับโทษกรรมในแบบที่อาจารย์กำลังทำอยู่ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์นะครับรักอาจารย์นะครับแล้วเราพบกันใหม่
สาธุขอบคุณมากๆเลยจ้าที่อุตส่าห์มาร่วมกันขอบคุณมากๆจ้าสาธุสาธุขอบคุณมากๆจ้า
พระเจ้าอวยพรครับ ครับ
ตรงยังไงล่ะทีนี้อ๋อเราต้องออกใช่ไหม